batman เจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้แบทจะมาเล่นเกม
จะมาเล่นแบบการทำงานเป็นทีมค่ะ มาเล่นกับนักเกลพี่ออร์แกนช่องออร์แกนเกิน Channel แล้วก็ FC คนใหม่ของน้อง batman ค่ะ ไปกันเลย ขอด่านง่ายๆหน่อยนะครับ
คนเอาง่ายๆตามผมมาด่านนี้ง่าย100% ด่าน
เอาไป
Skibidi Toilet Skibidi Toilet เดี๋ยวขอแปลร่างเป็นใบพัดก่อน ด่านนี้ง่าย 100%
แม่ไหนอะ
พอเป็นยีราฟกันหมดแล้วงงมากเลยว่าใครเป็นใคร
รอแม่ก่อนสิแม่ยังไม่มาเลยไหนอะก่อนไม่เจออะ
ผมเป็นใบพัดผมไม่งงหรอก
แม่ เข้ามาใน Skibidi Toilet
มามีเหยียบปุ่มให้หนูหน่อยสีเทาครับเหยียบสีเทาครับไม่ใช่สีนะครับโอเคครับ ต่อไปสีชมพูครับ
นี่ไงแม่มาเร็วแม่มาเร็วเร็วเร็วนับเวลาอยู่
ไปอะมาเมีย
รอคนอื่นบ้างดิลูก
อันนี้เราไม่มีอันนี้เราไม่แข่งกันนะ
มีเปลี่ยนละ
อ้าวโล่งเลยเพราะมันโล่งอ่ะ
เฮ้ยทำไมตัวนักเกียร์เป็นอย่างนั้นอ่ะ
batman นะหมามีอยากกลับเป็นตัวเดิมอ่ะพอยีราฟเรามีเล่น
มันต้อง reset แล้วถ้า reset แล้วมันเริ่มใหม่หมดเลยนะ ถ้า reset แล้วมันเริ่มใหม่หมดเลยนะหนูไม่ช่วยนะ
กดสีแดงให้หน่อย
กดแล้วไง
รอคนอื่นกัน
นี่เราไม่มีการแข่งนะ เราไม่มีการแข่ง
อ้าว
ไม่ต้องกดปุ่มผมกดให้อยู่อะ
เจมโป้เจมโป้
ยีราฟที่เดินผ่านกำแพงคือใครอะ
มามีเอง
แม่มายัง
ไม่ใช่
ไปก่อนเลยลูกไปก่อนเลย
คนละคน มาคนนี้มา
โอ้ยกดได้หน่อยสิลูก <laughs> ตลก
มาเฮ้ยแล้วพี่โอแกนอ่ะอ๋ออยู่นี่
มาครบกันยัง
เฮ้ยพี่โอแกนเป็นตัวนี้ได้ไงอ่ะ
นักเกลอยู่ไหนอะ
พี่โอแกนแปลงร่างเป็นตัวนั้นได้ไงอ่ะ
นักเกียวขาคอยจะไปโดนเรื่อยเลยขาตัวใหญ่
พี่โอแกนเป็นอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
ต้องมีคนไปกดให้นะเกลอะ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไปเลยเดี๋ยวอาศัยคน
ไม่ทุกคนผมแปลงร่างเป็น Skibidi Toilet ให้ได้แล้วผม
เอา
นะเกลต้อง
แปล
เย้ Skibidi Toilet
งร่างได้แล้วขอลองแปลงร่างก่อน
หนูเล่นไปเลยลูก เขาอัดหน้าจอของพี่โอแกนอยู่แล้วไง อัดหน้าจอพี่โอแกนอยู่แล้ว
นี่แปลงร่างเป็น Skibidi Toilet เหรอนี
ผ่านแล้วหนึ่งด่าน
ได้ <laughs> นี่ผมเป็น Skibidi Toilet
ต่อไป นะเกลออกมาเข้าด่านใหม่เลยนะเกล
เห็น Skibidi Toilet ไหมผมคือ
ไป
เสร็จแล้วเห รอ
Skibidi Toilet
ผ่านกันหมดแล้วนะเกลออกมาเลย
ตัวผมเป็น Skibidi
ไปด่านใหม่เลย
ออกตรงไหนอ๋อออกกลับกลับ
คือด่านนี้ง่ายมากเดี๋ยวผมแนะนำด่านนี้ผมแนะนำให้เล่น เป็นด่านผู้คุมอ่ะด่าน Squid Game อ่ะเป็นผู้เล่น4 คนอ่ะ
ขึ้นชั้นบนไป
เนี่ย Squid Game
ทุกคนมายามปลาหมึก
มันเป็น Squid Game อ่ะ
มายามปลาหมึกเข้าเลย
ไม่เราคนอื่นก่อน อันนี้เป็นสีผู้เล่นนะ
แม่ถูกใจไปแล้วอ่ะอันนี้ทำไงต่อ
เข้าไหมเนี่ย
อันนี้แล้วนักเกลอะ
รอนะเกล
พี่โอเกมเป็นอย่างนั้นได้ไงพี่โอทำไมพี่โอเกมไปเอามาจาก
อ่ะไป
อย่าบอกนะว่าเติม
มายัง
ไม่มาเลยรอแม่ก่อน แล้วทำไมมัน
อ้าว
ไปเลยไหมอ่ะมันครบ4
ไม่เชื่อ
คนแล้วแล้ว
แต่ว่าแม่มาก่อนแม่พี่ทางพลังบ้าเหรอพลังพลังพลัง
FC น้องแบท ชื่อ
ฮัลโหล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 
จริงชื่ออะไรนะคะ
หลัง อะไร
ถูกไหมถูกทางแล้วอันไหนอะคะขึ้นไปข้างบน
ผมเป็น Skibidi ผมเป็น
สอ ง
Skibidi ที่กระโดดอยู่
ใจให้
ผมเป็น Skibidi กระโดด
นะเกลมาเร็วนะเกลทุกคนรออยู่
ทุกคนรออยู่ทุกค่นรออยู่
ทุกคนรออยู ไม่ได้กดดันไม่ได้กดดัน
ไปเข้าไปเลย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 เข้าเลย
เข้าเลย
ไหนปลาหมึกเนี่ยเหรอ
ใช่สควิดเกมผมเป็น
ถูกต้อง
Skibidi ที่เหยียบปุ่มสีม่วง อันข้างๆกับเลโก้
เหยียบชมพูอีกหนึ่งคน
นักเกลนักเกลเหยียบนักเกลเหยียบไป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 
ต้องไปสีชมพูหรือไปสีอะไรก็ได้อะ
แล้วทำไงต่อแม่มีกระโดดมา
สีอะไรก็ได้
โอ๊ยตก
เวลานับเวลาอยู่นับเวลาอยู่นับเวลาอยู่แล้ว
เกือบเกือบเกือบ
โอ๊ยตก
ไม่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 นะ
ตลกอะ
ไม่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 มันหมดเวลาหนู
ไม่ทันนะ ทุกคนกดให้ใหม่อีกรอบนึง
มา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 พี่โอแกนพี่โอแกนมา
มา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 หมูแดงหมูแดงแดงหมูแดง
มาหมูแดง มาหนูเล่นให้มามี
แล้วทำไมมียืน
มาเล่นให้เล่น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 มา
เร็วๆช่วยหน่อยแล้ว
กว่าจะผ่าน
พี่โอแกนเล่นให้นะเกล
นะเกลผ่านแล้ว
พี่ อ่ะ
เย่อ่ะ
เย่
แล้ว FC แบทอ่ะ
หายไปแล้ว
ออกเข้ามาได้แค่ 4 คนเหรอ
หายไปแล้ว
ไม่มันเข้าเกินได้
แล้วเขาไม่เข้ามา
แล้วก็เขาอยากเขาไม่อยากเข้าเขา
ไม่น่าเป็นยีราฟเลยเดินลำบากมากเลย
ไปยังไหนต่อ
มาหมูเด้งหมูเด้ง
เปลี่ยนเป็นอันนี้เด็ก
เฮ้ยใครจะมากับผมไม่มีใครมากับผมเลยมันใช้2 คน
มาเลย แล้วทำไมแม่ไม่ได้ออกมาล่ะ
มันใช้เอ้ย
อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่ง
เออใครไม่ยืนอ่ะ
ทุกคน
แม่มาแล้วแม่ตายเลย
โดดน้ำ ทุกคนโดดน้ำทุกคนโดดน้ำ
ครบไปสิ
มาทุกคนโดดน้ำ
แม่รอเพื่อนอยู่
ทุกคนโดดน้ำ
ทำไมอ่ะก็อีกรออีก2 คน
ไม่ก็ทุกคนต้องกระโดดน้ำเพราะว่ามันไม่พอไง
นี่ไงคนกำมาตามข้างหลังนี่ไง
ไปไปไป Let's go with you cool car why do you my soul
รอดเฉย
มา มีเราสองคนไปฝั่งเดียวกัน
แม่ไปยืนแม่ไปยืนกับ batman
มามีเราไปฝั่งเดียวกัน
ไหนล่ะงง
ไปฝั่งนี้
อีกฝั่ง
ไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ ไปคนละทาง
ตลกอะ
มามีมาเร็วเร็ว
เดี๋ยวสิมันต้องเดินช้าๆเดี๋ยวมันตก
เร็ว
ไปไหนต่อ
มันเขาคนแล้วเนี่ยเขาเร็วกว่า
เหรอ งงอ่ะ
อีกแล้ว
มากด
เดี๋
อันสุดท้ายแล้วมามีรีบมากดรีบเร็ว
ยวสิ
กดไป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 
เร็ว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 
รีบไปรีบไป
สแกนสู้
อ๋อมาเจอกัน
อย่าไปเหยียบสีเขามามีเดี๋ยวเราตาย
อ๋อเกือบแล้ว อ้าวแล้ว
ไม่ใช่ฝั่งนะมามีฝั่งนี้
ไป
ไป
อ้าว
เอ้า ทำไมตายอ๋อมันต้องสลับ อ๋ออันนั้นมันเป็นสีเท้าโอ้โห
อ่ะ
ผมตาย
พี่ออร์แกนไปไหนอะ
พอดีเลย
พี่โอเกียโดดน้ำหน่อยผมตาย โน
มาเริ่มใหม่พอดีเลยนะเกลยออยู่นี่
ไปด้วยกันแหม แหน่ ไม่ได้แนะนำให้เล่นด่านนี้เลย
โอ๊ยตก
ใจเย็นๆมาถึงเล่นให้
เร็วๆช่วยหน่อย
เร็วๆมันจะหมดเวลาแล้ว
เร็วๆจะหมดเวลาแล้ว เอาดิ
เวลาจะหมด
อย่ากรีดอ้าว
อ้าว
ตายอะ
เอาตาย
ไม่
ทำยังไงอะ
ทุกคนโดดน้ำทุกคนโดดน้ำโดด
มียังไม่ผ่านนะ
น้ำโดดน้ำเอือ โดด <laughs> ดูพี่โอแก
ไม่โดดน้ำฮะโดดน้ำเหรอโอเค โดดน้ำ
Let's go วีดีคูคำว่าจะ
แล้วมีคนเขาผ่าน อ้าวตก
ฮ่า
อ่ะตกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เลโก้เวโดบิโคโคโคคีขีไม่เอาไม่ตอนไหนก็ไม่บอก
โอ้ยตกอีกแล้ว ไม่ผ่าน
เกือบ
ตาใครไม่ผ่าน
มันยากจังเลยอ่ะทำไม
ใครไม่ผ่าน โดดน้ำอีกแล้วโดดน้ำโดดน้ำโดดน้ำ
ไหนแบทบอกว่าง่ายไง
มันยากเหมือนกันนะเนี่ย
โดดน้ำโดดน้ำโดดน้ำ มาไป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  ผมไปฝั่งนี้บ้างเมื่อกี้ไปฝั่งนู้นโชคร้าย
โอ้ยมัน อ่ะ
โอเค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 ฝั่งนี้โอเค โอเคโอเคโอเค
เหลืออีกคนนึง
มันดูแบบ
โน
กดดันอ่ะ มันเหมือนเป็นตัวถ่วงด้วยยังไงไม่รู้อ่ะ
โดดน้ำ ทุกคนโดดน้ำทุกคนโดดน้ำ
ครบยังสี่คนมีจะได้ไม่โดด
ไม่ครบอ่ะ
โดดน้ำมันไม่ครบโดดน้ำโดดน้ำ
ไปก่อนเลยได้ไหมเนี่ยเอาเพื่อนไปด้วยเนี่ยคนข้างหลังเนี่ยเอาเพื่อนไปก่อนก็ได้
มีสี่คนแล้วมียืนรอเนี่ยแหละ
ไม่ทุกคนเอาด่านอื่นไหม
ไม่เป็นไรลองอีกนิดนึง
รอบสุดท้ายเลยนะ
ถ้าไม่ผ่านแล้วเปลี่ยนด่าน
เนี่ยไงเพื่อนมากันเยอะแล้วเนี่ย
ถ้าไม่ผ่านแล้วเปลี่ยนด่านแล้วรอบสุดท้าย
ปิดเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสนุกอยู่เลย เพิ่ง7 นาทีเอง
อ้าว
มามา
เพราะว่าเดี๋ยวคนดูน้อย7-8 นาทีเอง
เย้ผ่านแล้ว
ไป let's go วันนี้คุณเอาตกน้ำผมตกตายผมตาย
ไปเลยไปเลย มาสิมา
โดดน้ำหน่อยช่วยด้วย
ผ่านเลย
ไป
ไม่ผ่านแล้ว
ผมกับพี่โอเกียตายช่วยด้วยโอ้ไม่มีผมสงสารแล้วไม่มีใครช่วยเลย
อ่ะช่วย
ทุกคนขาดอีกหนึ่งคนนักเกียโดดน้ำเลยนักเกียโดดน้ำเลย
นักเกลผ่านยากนะถ้าโดดแล้วอ่ะ
อ่ะ
batman ผ่านแต่นักเกลยังไม่
นี่ไงมีมาแล้วครบ
ไม่
ผ่านเลยนะ
สี่คนแล้ว
ครบไม่ ผม
ต้องหาเพื่อนคนอื่นที่จอยคนอื่นอ่ะ
เพียว
มาแล้วมาแล้วนะแก้วอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องมา
ไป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 
เพราะว่านักเกลอ่ะถ้าตกแล้วนักเกลไม่ผ่านนะผ่านยากมากเลยอ่ะ
ไปไป
มันจะเป็นตัวถ่วงอีก
มา หนูมาฝั่งนี้ เดี๋ยว แล้วเพื่อนคนนั้นไม่มา
เพื่อนไม่มา แกไม่อยู่สีส้มมันไม่เป็นไรใช่ปะอยู่ทางนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
แล้วเขาไม่มาแล้วประตู ขาดหนึ่งคนนะทำไงอ่ะ
ทางนี้
มันต้องรอเพื่อนอีกสองคนนะ
ทางนี้ไม่อยู่สีส้มอ่ะแม่รออยู่สีส้ม
ทุกคนดู
ตอนนี้ต่างคนต่างรอ
ไม่ ทุกคนเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะแต่งตัวอย่างเดียวมันมีให้แต่งตัว
อะอย่างนั้น
รอไหมมันต้องมีคนที่จอยเข้ามาอีก
โอเคไม่เป็นไรพี่ออร์แกนปิดคลิปได้เลย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์บุยบุย